สีสู่ขวัญสะก่อนต้อนรับแขกบ้านแขกเมื่อเป็นขวัญกำลังใจ อ่าฟังพ่อพราหมณ์ทั้งเมืองลาวเพิ่นสิพาเว้าเบิ่งว่าจังได
เทวนาเจ้าทั้งหลายอันใหญ่ยังอยู่ถูกคงไม่ใครพนอง ถูกแก้วหอมเอาป่าถูกพระเทศาเล่าเขาถูกเที่ยวเท้าเดียนต่ำถูกจะนำวันฟ้าพันลนาเทพนาเจ้าทั้งหลาย การหักษาวัดวาและประเทศเทศไทยขอบที่ผีทางเหนือมีพุทธเทศาเป็นโยมพาสุมาจันทนธรณีจันทน สัง นา เทพนาเจ้าทั้งหลายของเจ้าอาศีประการในขนาดคนมนุษย์พงพันขันตาปัญญาเทพนาสุลาสุรินอินพงยมมาลาสา ตุมังคลังอุตตามโสอุตตามโยปุตมานังอาตุควันวามายะวันเด จะมันปันแผ่นเลี้ยงแดงให้เจ้าแกงปันแผ่นหินลาดให้เจ้ามันปันเลี้ยงอาเสาเสมียน จามเลือกเป็นอาบวงจะได้ผู้ได้บวงจงโยสาวะเดียง แสงยิงนับด้วยเสียงอาสมไทยว่ามาเยอะวันเอ่ย แต่พญาทั้งโกบาทตกตายทั้งวัดในหันทางเยียง เรากันนะวันนี้เด้อไพ่เรากันเนาะ เอาสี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 การวันนี้ขาจะกล่าวตำนานนิท่านไพ่เหล่าความผู้เฒ่าเป็นวาคุณสูงเป็นความลุงความตามาแต่พอแต่แม่เป็นความเฒ่าความแก่มาแต่เปิ้งหอหัวขาวเป็นความมอดความเล่ามาแต่เปิ้งหมาอีหัวนับอันนี้มันนับของกินกัวเท่าทัวจักรวาลเป็นนิทานต่อไปพระหนาเป็นพักใส่โอเป็นว่าน้ำเหล่าตามบาลีพระเจ้าเป็นว่าน้ำสุราเล่าเท่าว่าน้ำอ้อยหน้าหรือน้ำตาผีเปีย หลายประเทศเพิ่นมาสร้างกาได้นอหลายภาษาเพิ่นมาสร้างเว้าได้นอน้ำอันนี้มันหากเป็นน้ำกาน้ำหานไผจักทำการหุ้มพุ่นกองเอายังเหล่าแต่เพิ่นรอพระเจ้ายังเอาไปใส่ค่ายพิษณุ ก่อนจะเวียนเพื่อหอดผีคนผีแสงและผีป่าเศร้าเมืองพม่ายังเอาไปเป็นผีธรรมดาน้ำอันนี้มีมาสำหรับโลกเป็นความมีดีกว่าพ่อกว่าแม่ ดีกว่าผีดำผีดวงผู้หลวงได้กินก็ว่าภูมิตัวนี้ดีงามใสปอดภูมิยอดพญาผู้เจ็บหูเจ็บตาได้กินก็ว่าตาตัวนี้ภูมิเมืองหอดเมืองหอมเมืองสยาม ตั้งแต่สาวผู้ดีผู้งามมันยังดีกว่าคนไผก็บ่มีหม่นน้ำเหล่าน้ำยาแต่ผู้มีพญาเพิ่นยังเป็นบ่ได้ผู้ที่ให้บ่ยังยอมแสวงหาขอจะยึดใส่มือเบื้องซ้ายเบื้องขวาขอให้ท่านทั้งหลายได้ยินหมอดูหมอนั่งเกี่ยวหมาความทุกข์ยากของท่านจะได้มี แล้วรถเมื่อผู้เมื่อขากันก็เลยบอกว่าทางทั้งหลายได้จบให้เงินหาทางผลสอน เห็น เล่นหัวดอนทั้งตอนอย่างหอนแอเป็นกับพื้นที่เพียง มันอาจนคนอาจจะได้เลี้ยงคนไหน ยิ่งคนพลัง
นะ อ่าทีนี้ร้านดิโดอาหารเย็นที่อัตตปือ
ถึงกับสร้างเจดีย์ทอง ลบล้างความชั่วมัวหมองไม่วายจับจอง
ไป แล้วแก้วตา นาแน่มา เถิดนาเถิดนะแม่มาจะให้ เวลาทำไม คุ้มเหนือเขามีหมอลำจะมัวขาบน้ำมาไป เอาอยู่บ้านใต้มาไปอาบน้ำฟังลำ
เอาไว้ มองเห็นทั่วฟ้า
เอาเอาให้มันเปลี่ยนเด้อ
โปรดกรุณา มองหาให้ดีมีน้องแห่งใด ไกลหรือไกลเจ้าจงกลับมา พัดมาหนาวสั่นทั่วกา แดดได้ ผู้เพียงนาต้องหา
ก็ได้อาจารย์ เหนือหมดเลย จำบ่ได้
เพื่อตามทางกับเดินจากกัน สาวเสียงฟังสาวบ้านเฮาสมที่เป็น ที่พาทานสมเป็นลูกหลานของประชาชน เหมือนนกแอ่น
โอ้ โอ้
เป็นแต่ฝนตกดีอยู่
มันมามันไป
อยู่ ไหน อยู่ไม่ไกล สุข ได้ยินเสียงของน้องคงรู้ที่จะคอยตะปูอยู่ที่บางปะกง ตั้งแต่คนงาม
Clap. One, two, three, clap. Back, two, three, clap. And rock, then rock, and turn. One, two, three. One, two, three. Back, two, three, clap. And rock, then rock, and turn. One, two, three, clap. One, two, three, clap. Back, two, three, clap. And rock, then rock, and turn. One, two, three, clap. And turn. One, two, three. One, two, three. Back, clap, and
ร้องเพลงรำทำไปรำเฮฮา ชาวประสุขสนุกนักมาย้อนยนยาอารมณ์ สิ่งเอาดาวพระสุขสมดังสมสุขสนุกพิลมอยู่ตามโลกโลกรวมรักทุกคนเราจะจับปากไม่ดีรำวงอย่างนี้ทุกปีรื่นรม